สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ทางช่องรถมือสองนะครับ วันนี้ก็ มาที่อู่ช่างเนียบนะครับ มารับรถ กลับบ้านนะครับ มาช่วยกันประกอบตั้งแต่เมื่อเช้านี้นะครับ ผม เมื่อคืนนี้ก็พายุเข้านิดหนึ่งนะครับ ก็ทำให้เย็นฉ่ำสบายนะครับ อีกดอกแคก็กำลังเป็นดอกนะครับ อันนี้ <laughs> เป็นช่องรถมือสองนะครับ ไม่ใช่ช่องธรรมชาตินะครับ ถ่ายให้พี่น้องชมกันนะฮะ นี่ก็ช่างใหญ่เราไปหาปลามานะครับนี่ นี่นะครับ ก็
ปลาครับปลาครับ
นี่นะฮะช่างใหญ่เรานะครับ ช่วงนี้ก็อีสานอินดี้นะครับ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านก็ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ ถือเหล้าขาวไปกินต้มปลากินข้าวปลานะครับ
กินข้าวปลาครับไปกินข้าวปลา
นะครับ
กินข้าวปลาสิดอกเวลา เครียดเนี่ยหากินข้าวทงข้าวท่าไปนะ
ครับ ไป อ่าว่านป้าว่านหยังเนาะอยู่หนูอยู่คว้างไปหาในคว้างนี่ห่วยบ่ครับ
งานไปหากักน้ำคว้างครับ
บ่อืมคว้างทั้งใด
น้ำหวยนะ คว้างตรงสาสี่เหลี่ยมหมดเหรอครับ
อืม
ของกุล่าไหม
โอ้ครับผมครับผมแต่ว่าหนูก็บ่ได้ไปห่างกันเนาะ
บ่บ่ครับพักหรอ
ครับ
หาปลา
อืม นะครับเดี๋ยวก็มาชมงานของ ลูกค้าบ้านเรานะฮะเมื่อเช้าก็มาช่วยกันนะครับ แผนกล้องมานิดหนึ่งทางด้านนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไป ถอดถังแก๊สที่บ้านก่อนนะครับ ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะครับ มาได้ช่างตีมาด้วยนะครับเมื่อเช้านะครับผม นะครับนี่ก็อยู่ที่อู่ช่างแนบนะครับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามา สอบถามแล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ทางเพจนะครับ
ว่ายาสูบผู้ใส่
ก็เป็นช่องรถมือสองค่อยเป็นค่อยไปนะครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไร
แม่ก็คือแล้วเอาไปหมด ฮะ
อ่า
ยาสูบผู้ดิ
จะขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี นะฮะก็ ก็ขอใช้คลิปนี้แหละครับให้พี่น้องได้ชมกันนะครับ
มา
ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับผมขอบคุณพี่น้อง
ไปบ่ได้
เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับที่เป็นกำลังใจด้วยดีเสมอมานะครับผม ก็มากันสามคนช่างตีนะครับ
เดี๋ยวไปนั่ง รถ
แล้วก็ผมแล้วก็ช่างเอ่อ ช่างหลุนนะครับ
รถประจันหา รอน
ครับก็กำลังประกอบ
ไปหอดปุ่นก็ดิบ่มีนอนได้บัด
ใส่บัวไปด้วย
เอาไปแล้ว
เอาบัวล้างเข้าไปแล้วก็เอาเอาถาดรองถาดมาน้ำนี่ถาดนี่ นะครับ น้ำยาเช็ดขาบนี่บ่ล่ะหลุนนั่นนั่นในในในปีบมันเช็ดออกบ่ นี่ก็
นั่นเอาที่เดือดเส้นออกรอนในคอนโซลน่ะ
อยู่กันที่อู่ช่างเนี่ยผมก็จะ ไปประกอบที่บ้านนิดหนึ่งว่ามากันตั้งแต่เช้านะครับผมนะมากันตั้งแต่เช้าเลย นะครับ ก็พอได้นั่งกลับบ้านนะครับ วันนี้มากันสามคนนะครับ
เอาซิลิโคนเอาอัน ที่มือเขียวเจ็ดล่างแล้ว มันส้น
ขอบคุณพี่น้องนะครับ อย่างยิ่งนะครับ คุณพ่อคุณแม่คุณพี่นะครับ พี่ชายทุกทุกท่านเลยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ทางไหนนะครับ ก็ยังโทรมาเล่นกับผมนะครับ เป็นกำลังใจนะครับผม
มันเห็นไปต้องเอาให้ครับ
มันจะซ้ำหมดเหรอ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับอ่าแผนกล้องนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็ จะไปใส่กระจังที่บ้านนะครับ
เห็นบ่กลางหุ่นอ่ะ
แผ่นกันความร้อนมีบ่เจ๊อันนี้แม่นบ่แม่นของมันบ่เออหลุนเอาเอาแผ่นกันความร้อนใส่เนี่ย มันเก่าบ่มันเก่าเก่าแห้งบ่ต้องใส่เนาะแต่มันเบิ่งเบิ่งทางตีเก่าบ่
ไม่อยู่
ไม่อยู่ก็ใส่ไปเลยเก็บเขามีอยู่ นี่เด้อนี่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  นี่ พอได้อยู่มั้งเนาะพอได้อยู่ดอก เออขอเอาใส่เลยนี่นี่ นี่ ของแท้มาตั้งแต่กับรถเลยนะครับตัวนี้
สายหนังเป็นก็มาสุดอยู่
ขาดบ่ลืมใส่บ่มีอีกบ่
เอาไปเลย
ยังอีกอันหนึงยังอีกอันหนึง
ออกไปทางไหน
เอา
สายหนัง
ใส่น้ำ
เออมันไม่หันละมันอยากไปได้หัน
บรรยากาศนะครับพี่น้องก็ อยู่โอซีเฮาแหล้วครับมื้อนี้นะครับผม
บ้านขอ บ้านขอ
ฝาดบ่แตกบ่แตกบ่
ได้หรอ โมเมนต์นี่
แตกเดี๋ยวดึงออกมาเลย แม่นอยู่ดอกมั้ง
อืม
เออหักอีกแล้วพอต่อมีบ่เจ๊
พอตัวบ่มี
ฮะ
มีอีกบ่
อันใด
ต่อตรง
ต่อตรงต่อตรงคือสอบเป็นตัวเดียวเนาะ
อืม
มันหัก
รู้ว่าน้อย
ตัวตรงหัก
นี่เด้ในถุงในถุงกิบมีบ่นั่นเบิ่งบ่ นั่นในถุงกิบนี่ เออนี่แหละนี่ ในของพ่อออกที่ลายอยู่หาเบิ่งนี่
เราเอาไปนั่น
นี่นี่ถุงกิบนี่มีบ่
รับจอยคุณ รับแล้ว
นี่บ่
บ่
มันเลยตรง
มันหัก ตัวตรง
ข้าวยังอยู่ตัวตัวนึงเอาไปแล้วมันยังอยู่วะ
มันยิงแต่สามขาด้วยนั่นเอาไปเลยมึง
ตามทางวะ
อืม
ลอยดังไปลุ้น
ตัดหนีออกดิ
เฮ็ดจังได๋บัดนี้อุดอุดเอาบ่
เฮ็ดหูนี่ แม่น
อ่าเดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดก่อนนะครับพี่น้อง
หูเอา
เห็นได้แค่นี้เลยไง
ไปดีไปหยังติดมันหรอบ่
แต่ว่าข้างข้างไหน
ตั้งตรงตุน อยู่อ่ะ
บูอยู่ดอก
อยู่
เอาเป็นท่านหน่อยมันเข้าไปในหัวเนี่ย
พอที่ประมาณนี้ป่ะ
มาเราเสายาแล้วแลนนี้เหรอ
ตัวเมื่อเดียวบ่เนาะ
ตั้งตีไปถอดแล้วคันนี้ก่อนเลยตั้งตี นี่นี่ไปเอาคันนี้ก่อนคันที่คันที่พูดนี่ก่อน นี่คันที่พูดนี่ไปเอาคันนี้ก่อนเลยนี่ ช่างตีนี่มาเอาคันนี้ก่อนก่อนกันเลยนี่
เออเอากัน
นี่ ไปเอามาแทนเรา
มันแตกว่าเลยแตก
สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตหยุดการถ่ายคลิปไว้นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็แฟนๆเพจ พี่น้องนะครับที่กดติดตามทางเพจผมมาตลอด แล้วก็ช่องรถมือสองของผมมาตลอดนะครับ ก็ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับ ช่วยโทรมาเล่นก็ยังดีนะครับ ผมไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับ โทรมาเล่นกับผมก็ยังภูมิใจ ยังมีกำลังใจที่จะทำรถต่อไปนะครับ อ่ะ วันนี้ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับ จะกลับบ้านนะครับ ผมเอารถไปเก็บรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ผมขอบคุณอย่างยิ่งครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ